จัดทริปบุญ นับเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนรักเพื่อนซีที่ตัวติดกันตลอดซุปตาตัวมัมชมพู่อารยาเอฮาเกตกับพีช สิตมนภรรยาสาวคนสวยของพระเอกตลอดกาลติ๊ก เจษฎาภรณ์ผลดี แถมล่าสุด ทั้งสองสาวก็ยังได้ถือโอกาสพิเศษ จัดทริปดีต่อใจ ด้วยการชวนกันไปทำบุญเรียบง่าย เนื่องในวันคล้ายวันเกิดพีช สิตมนพร้อมกับลูกๆหลานๆก่อน จะนำเอาภาพบรรยากาศมาฝากแฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมพีชทไลท์ร่วมกันอนุโมทนาบุญ แต่ทว่างานนี้นอกเหนือไปจากโมเมนต์ดังกล่าว จะมีแฟนๆเข้ามาร่วมกดไลค์ให้กับมิตรภาพความน่ารักของทั้งสองสาว รวมถึงส่งมอบคำอวยพรให้แด่พีช สิตมนอย่างล้นหลามแล้ว หลายๆคนก็ยังเผลอโฟกัสผิดจุด เพราะถูกออร่าความสวยของพีช สิตมนกระแทกสายตาเข้าเต็มเป่าและไม่ใช่แค่เรื่องของผิวพรรณกับความหน้าเด็กที่ทั้งหวานหวานทั้งละมุนชวนให้ตกหลุมรักเท่านั้น แต่สไตล์เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวก็ยังแป๊ะปังระดับ10เต็ม10จนต้องขอยกให้เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ไอดอลด้านการดูแลตัวเองกันเลยทีเดียว